ได้หรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม ครั้งแรกครั้งแรก โอ้ติดครับโอ้โหนี่ครับปลาซิวนี้ครับท่านผู้ชม อร่อยเลยครับซิวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ซิวใบไผ่นะครับซิวใหญ่ โอ้แบบนี้อร่อยเลยครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้เราจะเข้าหมายไปตกปลากันอีกแล้วนะครับก็แถวสนามบอลหญ้าเทียม แถวบุดีนะครับ ไปกันเลยครับผม วันนี้ก็มาทาง บูเป้งนะครับหรือว่าหลังหมู่บ้าน นิยมนะครับนี่ครับหลังหมู่บ้านนิยม ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไป ตกปลาเล็กๆนะครับตกลูกปลา ขาวปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ไม่ทราบว่า จะมีตัวหรือเปล่า บ้างตัวนะครับท่านผู้ชมแถวนี้ ก็บอกหลาย ทางฝนตกเมื่อวานทางยากหรือเปล่า ทางนี้ก็คือเข้าทางหลังบ่อเลยนะครับท่านผู้ชม ฝนตกหนักนะครับเมื่อคืน รู้ฝนจะติดหรือเปล่า ว่าเรียบร้อยท่านผู้ชมเข้าไม่ได้ กลัวรถติดนะครับ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ค่อยออก เข้า ค่อยๆขับเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขับรถไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่าย ใกล้ๆถึง ก็คือนะครับหมายที่ว่าเห็นอยู่ไกลๆนะครับท่านผู้ชม ทาง ก็ฝนตกเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ โอ้ยทางลำบากจัง ดิน ลูกลังด้วยนะครับท่านผู้ชมดินแดงด้วย มาตอน ฝนไม่ตกไม่มานะครับพอฝนตก มาโอ้โหทาง เดี๋ยวผมก็ถ่ายกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมตอนถึงหมายนะครับหมายที่ว่าเห็นต้นตาลอยู่ไกลๆนะครับ เดี๋ยวต้นตาลนะครับ ดูรถนะครับท่านผู้ชม โหล เลอะหมดเลยครับผม ซกบกมันเลยเอาตอนนี้ก็ มาถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเราก็ จะเข้าหมายกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้พาวันนี้ก็มาตกลูกปลาเล็กๆนะครับเอาปลาซิว ปลาขาวปลาสร้อยก็แล้วแต่นะครับปลาอะไรติด ก็เอาทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับก็ วันนั้นที่ผมเข้ามาตกปลา ขี้ขมก็เอารถลงตรงนี้นะครับ สมบุกสมบันเลยครับท่านผู้ชม ลงแล้วก็ขึ้นทางนี้ ก็วันนี้ก็จะรถจอดไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่า ทางมันแฉะอยู่ด้วย นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะตกตรงไหนดีครับ แถวนี้ก็สวยนะครับ วันนั้นเรานั่งฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม ฝั่งที่มีท่อ ก็วันนั้นตรงนี้ก็มี พม่ามาลงตะข่ายหรือว่าลงกัดนะครับ เดี๋ยวหา ทางก่อน แต่ถ้าตกตรงนี้ก็ดีนะครับใกล้ๆรถ นี่เดินไปไกลรถอีก เดี๋ยวลองดูก่อนครับท่านผู้ชม ตกตรงไหนดี งั้นอยู่ไกลรถ ตรงนี้ดีไหมครับ ผมว่าที่เมื่อกี้ดีกว่านะครับ ใกล้ๆรถ ตอนนี้ยังไม่ได้ตกเลยครับท่านผู้ชม กำลังเดินหาที่หาหมายอยู่ หรือว่าเอารถขึ้นมาจอดที่เดิมดีหรือเปล่า แต่ตรงนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชม ดูครับปลาขึ้น ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยนะครับ ก็วันนี้พามาหมายนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม จำได้หรือเปล่านะครับ หมายที่ว่าตกปลาขี้ขม แล้วก็วันนั้นก็ได้ปลาละมะไปตัวสวยๆเลยนะครับ ก็วันนี้ พาเข้ามาตกลูกปลานะครับ ลูกปลาก็คือปลาซิวปลาสร้อย แล้วก็ปลาขาวนะครับ ตัวเล็กๆก็จะใช้ วันนี้ก็จะตกแบบทุ่นลอยนะครับ ตกแบบทุ่นลอยก็จะใช้ ตะกร้อตาข่ายเบอร์ 2 เซนนะครับ2 เซนหรือว่า 2.5 นะครับ ก็ลูกปลาเล็กๆนะครับ ปลาซิวปลาสร้อย เพราะว่าวันนั้นที่ว่าเข้ามาตกก็เห็นปลาซิว มันขึ้นมากินเหยื่อเต็มเลยนะครับ ขึ้นมากินเหยื่อแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะใช้ ตะกร้อตาข่ายติดหรือเปล่านะครับ ก็ตะกร้อตาข่ายเบอร์ เล็กๆก็ตามร้านก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ แต่ว่าถ้าว่าช่วงแต่ก่อน ไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีตั้งแต่เบอร์2 เซน 2.5 แล้วก็เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 ขึ้นไปจนว่าถึงเบอร์ 18 นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็ เบอร์ 2 นะครับ 2.5 ก็ตัวก็ปลาซิวปลาสร้อย เราก็ มาเริ่มตกกันเลยนะครับตกแบบทุ่นลอยนะครับ วันก่อนก็ ปลาเข้ามาตกแบบหน้าดินนะครับ ก็หมายนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชม ก็ปลาใหญ่ถ้าถามว่ามีหรือเปล่าก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า มันก็จะได้ตัวยากหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาตกประจำแล้วก็เราก็ไม่ได้อ่อยเหยื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหมายนี้ก็คือมันเป็นหมายมหาชนหมายธรรมชาตินะครับก็มี ชาวบ้าน เข้ามา หาปลากันบ่อยนะครับมาทอดแหบ้างลงตะข่ายบ้างนะครับ แล้วก็มาตกปลาก็มีนะครับบางทีก็ เข้ามายิงบ้างนะครับหน้าไม้นะครับเพราะว่าหมายมหาชนมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาหาปลาเล็กๆกันนะครับตกปลาเล็กๆก็ ถึงว่าจะเป็นปลาซิวปลาสร้อย ปลาขาวตัวเล็กๆก็ สนุกนะครับ ท่านผู้ชมสนุกเหมือนกันแต่ว่า วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมต้องรอลุ้นกันนะครับนี่ครับตะกร้อก็เอาเหยื่อปั้นไปที่ ตะกร้อเลยก็เหยื่อก็ที่ผมใช้ก็เหยื่อที่ว่าเหลือ วันก่อนนะครับที่ว่าเข้ามาตกก็คือเหยื่อ อาหารปลาดุกผสมกับขนมปังนะครับ stopper เราก็ตั้งประมาณ คืบนะครับคืบกว่าๆ ก็ลองดูขนาดนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเลื่อนหาเอานะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ลงเบ็ดกันเลยครับผม ก็เราต้องดึงให้ตะกร้อตะข่ายมันจมน้ำนะครับ เพราะว่า แรกๆมันยังไม่เปียกน้ำกว่าจะจมมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับพอจมเราก็ตั้งไว้เลยนะครับ ก็ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็รอสังเกตอาการทุ่นถ้าว่าทุ่นมันกระตุกทุ่นมันขยับก็แสดงว่าติดแล้วนะครับก็ เบ็ดก็ ตั้งไว้เลยหรือว่า โยนไปเลยนะครับท่านผู้ชมเอา รอลุ้นกันนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับพี่ลามโอเคครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุ่นเริ่มมีอาการนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ได้กระตุกนะครับเห็นขยับซ้ายขยับขวา นี่ครับ ขยับซ้ายขยับขวานะครับ ไม่ทราบว่าปลาเข้าไปตอดเหยื่อหรือว่าติดตะกร้อตะข่าย เอาลองดึงดูกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ครั้งแรกจะได้หรือเปล่านะครับ ได้หรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม ครั้งแรกครั้งแรก ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม โอ้ติดครับโอ้โหนี่ครับปลาซิวนี้ครับท่านผู้ชม อร่อยเลยครับซิวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ซิวใบไผ่นะครับซิวใหญ่ โอ้แบบนี้อร่อยเลยครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมแต้มแรกก็ เบิกเลิกได้สวยนะครับ ตอนนี้ผมก็โยนลงไปใหม่แล้วนะครับ ก็ใกล้ๆกับจุดเดิมนะครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันนะครับไม้สอง ครับผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวลองมาลุ้น รอบที่สองกันนะครับหรือว่าไม้ที่สอง ก็รอบแรกก็ได้ปลาซิว ใบไผ่หรือว่าซิวใหญ่นะครับมาหนึ่งตัว รอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมก็มาลองลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทุ่นมันไม่มีอาการเลยนะครับแต่ว่า ทิ้งลงไปก็นานแล้วนะครับประมาณ15 นาทีแล้ว ถ้าว่าไม่ได้ก็น่าจะ ผิดแผนนะครับท่านผู้ชม ลองมาดูกันครับได้หรือเปล่าครับผม มาหนักมาเลยครับแต่ว่าไม่ติดครับท่านผู้ชม สงสัยวันนี้ ผิดแผนแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองนั่งดูอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าว่าไม่ติดก็กลับนะครับท่านผู้ชม น่าจะ ผิดแผนแล้ววันนี้มาตกแบบ ทุ่นลอยนะครับ ก็พา ตาข่ายมา เบอร์เล็กด้วยนะครับไม่ได้พาเบอร์4เบอร์5มานะครับตามจริง ตกปลาขี้ขมเหลานะครับท่านผู้ชมตกปลาขี้ขมแล้วก็ตกปลา เผื่อว่าผิดคิวติดลูกละมะ แต่ว่า เสียดายครับไม่ได้พามานะครับท่านผู้ชมก็ตกแบบนี้กันก่อนนะครับ ลองลุ้นกันลองดูอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับผม ก็จริงๆถ้าว่าตกทุ่นลอยแบบนี้นะครับก็ประมาณ5 นาที10 นาทีก็ทุ่นก็มีอาการแล้วนะครับแต่นี่ ทิ้งไว้เมื่อกี้ก็15 นาที ก็ลองดึงขึ้นมาไม่ติดสักตัวเลยครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่า รอบเลขฟุกหรือเปล่านะครับที่ว่าได้ปลาซิว ใหญ่หรือว่าซิวใบไผ่นะครับ ลองดูอีกสัก ไม้นะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าไม่ได้ก็ค่อยกลับนะครับก็สงสัยวันนี้ผิดแผนนะครับฟุกตัวเลขนะครับปลาซิว ใบไผ่ โอเคครับผมลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยครับพี่หลาม ครับก็ลองมาลุ้น ดูรอบนี้กันนะครับติดหรือเปล่าครับผม ไม่ติดครับท่านผู้ชม สงสัยจะ ฟุกแน่นอนนะครับ ผิดแผนแหละครับผมมันดี ตกปลาซิวปลาสร้อยด้วยตะกร้อตาข่าย ผลล่มไม่ติดเลยครับท่านผู้ชม สงสัยฟุกนะครับตัวเลข ที่ได้มา ลงให้ดีใจแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองโยน ใหม่นะ ลองดูฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม เอาก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ไม้นี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าได้หรือว่าไม่ได้ตัวยังไงก็ กลับนะครับก็ค่อย มาตกกันใหม่รอบหน้าครั้งหน้านะครับ ก็สงสัยวันนี้น่าจะผิดแผนจริงๆนะครับก็ตั้งใจว่าจะมาตกปลาซิวปลาสร้อย แต่ว่า ก็ได้นะครับท่านผู้ชมได้ตัวปลาซิวใหญ่หรือว่าปลาซิวใบไผ่ก็สงสัยน่าจะฟุกและก็ผิดแผนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นไม้นี้กันนะครับประมาณอีกสัก10 นาทีหรือว่า15 นาทีถ้าว่าได้หรือว่าไม่ได้ยังไงก็กลับนะครับวันนี้ โอเคครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันกับผม ครับท่านผู้ชมก็ มาลุ้นไม้นี้กันนะครับไม้สุดท้ายนะครับ ติดไม่ติดนะครับ ไม่ติดเลยครับท่านผู้ชม ก็ สงสัยพุกนะครับที่ว่าได้ ปลาซิวใบไผ่ หรือว่าปลาซิวใหญ่ ครั้งแรก ไม้แรกนะครับท่านผู้ชม ก็สงสัยฟุกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาตกปลาซิวปลาสร้อยด้วยตะกร้อตาข่ายพ้นล่มก็ไม่ได้ตัวนะครับก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวถ้าว่าหมายไหนที่ว่ามีปลาซิว เยอะๆหรือว่า ตรงน้ำไหลที่มีปลาซิวขึ้นเดี๋ยวผมจะลองใช้ตะกร้อตาข่ายพ้นล่มให้ดูนะครับว่ามันจะติดมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้คือ ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็สงสัยน่าจะฟลุกนะครับ ก็ แสดงว่า ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตะกร้อตาข่ายก็ผมก็เพิ่งตกครั้งแรกเหมือนกันนะครับตกปลาซิวด้วย ตะกร้อตาข่ายก็ได้ฟุกมาหนึ่งตัวปลาซิว ใหญ่หรือว่าปลาซิวใบไผ่ก็หลงให้ดีใจไม้แรกนะครับท่านผู้ชมต่อไปไม้ต่อไปก็คือไม่ติดเลยนะครับก็ถือว่ามา ชมบรรยากาศหมายก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยก็เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครวันนี้ก็ลากันก่อนกับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม เฮลกับผมวันนี้เฮล โอเคครับ